ทฤษฎีท่อน้ำประปากับคนแบกน้ำ แตะสมองนี่แตกโป๊ะเลย โอ้ my god ท่อน้ำประปา คุณเปิดใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทุกสิ้นเดือนคุณต้องจ่ายค่าน้ำจริงไหม เออ กลับกัน กับคนที่แบกน้ำคุณต้องแบกน้ำไปส่งเขาทุกวัน ถ้าเขาไม่บอกว่าเอาน้ำมาส่งหน่อย คุณก็ไม่ได้ตังค์เขาจริงไหม แล้วคุณก็ต้องใช้ร่างกายอยู่ตลอดเวลาจริงปะ แต่เจ้าของท่อน้ำประปาหรือโรงประปา คนที่เขาทำประปา ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือประจำอำเภอหรือประจำตำบลอ่ะ เขาแค่กดสวิตช์ปล่อยน้ำมายังหมู่บ้านนี้ กดสวิตช์ปล่อยน้ำไปยังหมู่บ้านนั้น บ้านบ้านนั้นก็สามารถได้รับน้ำประปาจากคลังที่เราสร้างไว้แล้ว แล้วสิ้นเดือนเราก็ไปเก็บเงิน สิ้นเดือนเราก็ไปเก็บเงินตามมิเตอร์แต่ถามว่าเราเหนื่อยไหม เราไม่เหนื่อยอ่ะ เพราะอะไร เราแค่เอามือกดสวิตช์อย่างเงี้ย <laughs> สิ้นเดือนเก็บตังค์เขาจบ เนี่ยสวัสดีท่านไดมอนด์ปูเป้ค่ะ สิ้นเดือนเก็บตังค์เขาคือจบ กลับกันกับคนแบกน้ำอ่ะ เหนื่อยทุกวันอ่ะ แบกทุกวันอ่ะ เหนื่อยทุกวันแบกทุกวัน สิ่งที่ตามมาคือ วัดผล5 ปีต่อมา ทำงาน5 ปีเท่ากัน คนหนึ่งรวยเป็นมหาเศรษฐี อีกคนหนึ่งแก่ลง และร่างกายก็ไม่มีกำลังที่จะไปแบกไปขนไปหาม